ครับสวัสดีวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะคิดถึงก็พูดดังๆนะพูดออกมาจากใจพูดดังๆเลยว่าคิดถึงคิดถึงนะหลังจาก ที่ทักทายในยามเช้านะที่ถ่ายทอดสดทักทายในยามเช้ากับวันนี้ที่ฉันทำก็คือเอาดีเซลเปล่ามาต่อขบวนหนึ่งสามห้าให้เขาตอนนี้เราก็ลากขบวนหนึ่งสามห้ามาที่กมสิบเอ็ดเรียบร้อยนะครับผมนะกำลังลากมาแล้วเดี๋ยวก็จะมีดีเซลเปล่ามาต่อตูดเราแล้วก็ลากไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นี่เขาเรียกว่าเป็นการนะล็อกรับรถนะครับผมล็อกรับรถมาตั้งขบวนให้เขาส่วนซ้ายมือนะครับเป็นขบวนรถต่างๆที่เอาเข้ามาจากทางภาคเหนือใต้กานะทางเหนือทางใต้ทางอีสานนะครับผมนะที่เข้ามาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะแล้วเขาก็มีดีเซลเปล่าสับเปลี่ยนเนี่ยลากลงมาที่กมเหมือนกันก็คือต้องตั้งต้นที่กมเหมือนกันเสร็จปุ๊บแล้วก็ตัดดีเซลเนี่ยดีเซลข้างหน้าเนี่ยเขาตัดดีเซลออกจากขบวนรถนะไอ้ขบวนนี้ก็วิ่งเข้าไปในย่านนะครับผมนะย่านบางซื่อ แอล ดี นะย่านบางซื่อ แอล ดี เพื่อไปทำการสูบถ่ายสิ่งปฏิกูลต่างๆแล้วก็ตรวจซ่อมตรวจบำรุงรักษาขบวนรถต่างๆนะส่วนรถจากไอ้คันเมื่อกี้นี่ก็อ่าขับไปตั้งลำเตรียมรอไว้ก่อนว่าขบวนต่อไปจะขบวนอะไรจะเข้ามานะครับผมนะแล้วก็ก็มีคนสั่งกงสั่งการในส่วนของเราก็มีรถมาต่อท้ายนะครับผมนะมีรถจักรต่อท้ายก็รถพวกนี้แหละครับนะเขาจะมีอยู่สามคันมาต่อท้ายเราแล้วก็ลากเราไปที่สถานีกลางกรุงเทพนะสถานีกลางกรุงเทพนะในยะในอะไรนะ connection area เนี่ย <laughs> ภาษาอังกฤษนะครับผมนะนี่ก็กำลังดึงเราไปแล้วนะครับดึงไปแล้วนะนะดึงค่อยๆขึ้นไปนะครับผมนะเราก็นั่งกินลมชมวิวนะกินลมชมวิวนะนะดูนู่นดูนี่นะขวามือนั่นก็เหมือนกันนะครับผมนะก็เป็นขบวนรถต่างๆที่มาตอนเช้าขบวนรถจะเข้ามานะครับผมนะจะเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งอีสานเหนืออีสานใต้นะครับผมก็เข้ามาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เขาก็จะมีรถสับเปลี่ยนในจอดซ้ายมือนะครับผมนะนะจะมีรถสับเปลี่ยนอ่าตั้งลำรอไว้เลยนะครับผมนะประจำการอยู่ที่นี่เลยนะครับผมสามคันนะเป็นรถจักรอยู่สามคันรถจักรสามคันนี่นะครับผมไม่ใช่จะทำการสับเปลี่ยนอย่างเดียวนะเมื่อเมื่อมีเหตุฉุกเฉินต่างๆขบวนรถเกิดอุบัติเหตุนะบนพื้นที่รถไฟฟ้าสายสีแดงหรืออะไรเนี่ยเขาก็สามารถที่จะรีบไปช่วยได้ทันทีทันใดนะครับผมไม่ใช่ว่ามีหน้าที่ในการสับเปลี่ยนเอารถขึ้นเอารถลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อย่างเดียวไม่ใช่นะครับผมนะเมื่อมีเหตุฉุกเฉินขบวนรถต่างๆเกิดอุบัติเหตุเสียนะระหว่างทางในพื้นที่รถไฟฟ้าสายสีแดงนะรถสับเปลี่ยนเหล่านี้ก็จะต้องรีบบึงนะครับผมนะรีบบึงไปดึงมาเลยนะครับผมเพื่อว่าเดี๋ยวมันจะขวางทางเขานะครับผมไปขวางทางชาวบ้านเขาเนี่ยคือหน้าที่นะครับผมมันก็ นะตั้งแต่รับเวรตั้งแต่อ่าตั้งแต่เที่ยงคืนนะตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งคันแล้วก็ตีสี่อีกสองคันนะครับผมนะรถจักรตีสี่อีกสองคันนะละไอ้เที่ยงคืนนี่ก็มาเปลี่ยนเวรตอนหกโมงเช้าส่วนไอ้ตีสี่ที่ทำตั้งแต่ตีสี่ก็มาเปลี่ยนเวรตอนสิบโมงก็จะเป็นเช่นนี้อยู่ล่ำไปนะจะเป็นเช่นนี้อยู่ล่ำไป ตอนนี้เราก็โดนลากนะครับ <coughs> นะโดนลากเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ แล้วนะครับผมนะวันนี้เราก็เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามห้าขบวนหนึ่งสามห้าคือต้นทางคือกรุงเทพหรือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทาง สถานีอุบลราชธานีนะจะไปหาสาววาลินแล้วนะครับผมนะสาววาลินวันนี้ต้องกินน้ำตานะเพราะหนุ่มรถไฟจะมาแล้วนะครับผมก็ร้องไห้ร้องห่มดีอกดีใจเช่นเดิมนะครับผมนะตอนนี้ก็ลากมาแล้วนะครับผมนะที่ Connection Area สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นไม่เคยพบเคยเจอนะก็ก็ขอมอบให้สำหรับท่านที่เคยดูเคยอะไรแล้วก็ฟังซ้ำๆนะก็จะได้เกิดความจำได้นะจะได้จำได้นะครับผมนะเขาก็ลากเรามาพอลากมาถึงนี่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วทำไงต่อแล้วไอ้คนที่ลากมานะรถจักรที่ลากมามันก็จะตัดขบวนนะตัดรถจักรออกจากขบวนของเรานะตัดรถจักรออกจากขบวนของเรา นะครับตอนนี้ก็ค่อยๆลากมาในการลากมานะครับผมต้องใช้ความเร็วไม่เกินยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเขาเรียกว่าใช้ในการทำสับเปลี่ยนต้องไม่เกินยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะความเร็วนะครับผมก็ค่อยๆมานะครับผมเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยนะครับผม เมื่อไปถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะเดี๋ยวเราก็จะ เสร็จสิ้นงานนะครับผมเสร็จสิ้นงานเพราะว่ามันก็จะมีพนักงานที่มารอรับทางขบวนจากสถานีกลางกรุงเทพหรือกรุงเทพนะไปอุบลนะครับผมก็สองเวรมีเวรหนึ่งและเวรสองเวรหนึ่งก็จากกรุงเทพนะไปปากช่องนะไอเวรที่สองก็รับจากปากช่องไปบุรีรัมย์นะครับผมแล้วไอเวรหนึ่งก็มารับใหม่อีกจากบุรีรัมย์ไปที่สถานีอุบลราชธานีนะครับก็เป็นเช่นนี้อย่างที่เคยฉันเคยทำนะครับผมนะที่ฉันเคยทำ ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับก็มีอะไรนะครับในยามเช้าก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนะก็เป็นมุมมองวิวทิวทัศน์นะครับผมสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นก็เคยเห็นแต่ตอนนั่งขบวนรถโดยสารไปเนาะก็เห็นทางหน้าต่างหน้าต่างไอ้นี่ก็มาดูมุมมองหน้ารถไฟคุยไปกับฉันในยามเช้าเสร็จภารกิจวันนี้เดี๋ยวฉันก็จะไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดแล้วนะครับผมนะจริงๆแล้วฉันจะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เนื่องจากว่าพนักงานเขาไม่มีนะพนักงานเขาไม่มีผู้บังคับบัญชาก็เลยบอกว่าเอาช่วยรับรถสักขบวนหนึ่งให้อ่าขบวนหนึ่งในยามเช้านะฉันก็จะได้กลับบ้านเลยไงรับเสร็จตอนเช้าจะได้กลับบ้านจริงๆแล้วจะต้องไปอยู่ต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเมื่อวานแล้วนะครับผมนะนี่ก็เนี่ยเขาก็ลากมาแล้วนะก็เริ่มเบาแล้วแสดงว่าอ่าใกล้ใกล้ถึงสถานที่ที่จะต้องจัดรถจักรแล้วนะครับผมนะนี่ก็เข้ามาแล้วนะครับผมสำหรับสายเหนือและสายอีสานนะจะเข้ามาที่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับผมชานชาลาที่หนึ่งที่สองนะครับผมชานชาลาที่หนึ่งที่สองนี่ก็เรียบร้อยนะครับผมรถหยุดนิ่งแล้วก็รอรถให้รถหยุดนิ่งก่อนนะครับผม แล้วเราก็ หมดหน้าที่แล้วก็กลับบ้านนี่ก็ลงจากชั้นสองลงลิฟต์ลงไปเลยนะครับผมรีบเลยนะครับเพราะเราต้องรีบไปต่างจังหวัดนะครับผมรีบไปต่างจังหวัดเราต้องรีบเพราะว่ากลัวรถมันติดนะครับช่วงเช้ารถจะติดมากเลยนะครับผมนี่เราก็ลงลิฟต์เขาก็ทันสมงทันสมัยมีลงมีลิฟต์ให้พนักงานนะครับฉันก็ไม่รอช้าเลยนะครับผมนะจำอ้าวอย่างเดียวเลยเพราะว่ากลัวรถติดอย่างว่าเลยนะครับนี่ก็คือการทำงานสำหรับวันนี้ของฉันนะก็ขอมอบให้สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับผมไปแล้วครับผมแล้วเจอกันครับ